เบงเบงจะลุกเด้อ เบงเบง เอาเบงเอา เอาเบง เบงเบงเอา เบงลาเบงเอา
เบงเบง
เอาเบงลาเบง ค่อยๆอย่าเอา
แล้วก็ดึงรอจังหวะมันเบ่งอืด อืด
เบงออกมุดออกแล้ว
เออเออ
เบงออกอีกละ
อืด เออ
เอาเบงออกเบงออกอีกละ
อืด
เบงออกเบงออก
อืด
เบงออกเอาต่อยังไง เอาเบงอีกละเบง
เอา อีกสาวยาวอีละอืด อืด
เอาแล้ว เกือบ เกือบขึ้นเมียป่ะ
โอ้ย หำมันสิอยู่งามขาคันเป็นขนอ้อเนาะนั่นสิมัน ฮะ
เกือบ
เอาผ้ามาให้น้องแน่นนั่นน่ะเพราะว่าเช็ดระวังกระดุมมองมันบ่มีกระดุมเช็ดปากเช็ดดังมันซะก่อน
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ท้องน้อยๆมีแต่ลูก มันคือบ่ลูกแล้วบัดนี้ ใหญ่อยู่ติ
ลุกขึ้นนี่ล่ะลุกขึ้น
น้ำอ้อยลูกแม่ลูกออกแล้ว
โอ้ยยังมันดึงออกไปยังสั้นเนาะ
เอาก็ให้มันออกจากอันนั้นแล้วก็ดึงเสียกมันลูก ลุกลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เรียกลูกเร็ว ลุกขึ้น
ดึงมันไปทางนั้นแนวโอ้ยมองมัน
เรียกเอาลูกเพีย เนี่ยพี่ลูกมึง ลูกมึงอยู่นี่มาเรียกเอา
อืมจักลูกมัน เดี๋ยวลูกอีละมีลูกแล้วเด้บัดนี้
ได้โตเทิกเนาะค่ะ สีแดงดี แม่ แรกเนาะค่ะ แม่สาว เราก็ได้ซอยคลอดเพราะว่าแม่สาวเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เลี้ยลูกแล้วเนาะค่ะ ออกง่าย เห็นขาวานตาอันที่แรกวานตาลงลูกโป่ง แต่ที่จริงหมอเขียนไว้กำหนดคลอดนี่วันที่2พฤศจิกา แต่ครบ9 เดือนนี่วันที่ เท่าใดฮึแม่ 12 ตุลาเนาะค่ะ ก็ถือว่า หมอเอกมาเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> หมอเอกลูกหมอเอกนี่ หมอเอกบอกว่าหมานหมานหมานผิดอย่างเดียวบ่ได้ตัวแม่ค่ะ <laughs>
ยังอีกนะ
ยังอีกแม่หนึ่งนะคะ ลูก KF68 ยังแม่กฐิน
ผสมรุ่นกัน10
ผสมรุ่นกันนี่10 มื้อเนาะค่ะ เกียบแม่นั่นออกแล้วอันจังเห็นขาโพอเยาะอเยาะ พ่อกำลังสิไปตัดหญ้าพ่อลูกสิไปเฮ็ดงานก็สงสัยอยู่ว่ามันแม่นขาหรือแม่นถุงยางคืออันโพอันเหลี่ยมๆก็เลยชะล่าใจ จอดรถเบิงผัดแม่นกำลังสิเบงเลยเอิ้นฮ้องพ่อมาเบิงงัวออกลูก <laughs> สีแดงดีนะคะ แดง งาม เลี้ยเอาลูกเลี้ยเอาลูกอีหละเช้านี่มานเนาะค่ะพี่น้องได้ลูกชายว่าทันตั้งชื่ออยู่ชื่อหยังบุ <laughs> หมอเอกมาฉีดยาล้างคอดให้แหน่เด้อค่ะ งามคักสีแดงดี ตกออกมาพ่อใหญ่เนียงมาเบิ่งหยังอันค้ำหาค้ำทางหลังก่อนว่าสิเป็นงัวเถิกงัวแม่ ออกง่ายเนาะค่ะ ตั้งชื่อว่าหยังนี่
ยังวะ
<laughs>
เขาเจ้ามาส่งอัน ของกระถิ่นแม่ตู้เขาเอิ้นย่าพอดีแม่เลยให้ย่าอาบน้ำก่อนกำลังสิอาบ
บักกะทินดิ
บุญส่งสิ
น้องบุญ
เอาไปยังแบบฟองแม่สิ
แม่น้ำอ้อย
เจ้ากองกฐินมาส่งมันเมื่อวานนี่ได้ตัวบ่ถึงมือเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็รับมื้อนี้แล้วว่านเป็นวันศีลดับเนาะแต่ตอนบ่ออกแต่วันพระอีก
งัวคอกนี่มักออกใส่วันพระเนาะค่ะ แต่ละตัวนี่สิมักออกใส่วันพระแต่อีนี่หลังวันพระมื้อหนึ่งถือว่าในใกล้เคียงกันไล่เลี่ยกัน ปกติคอกนี่สิมักออกใส่วันพระ มีตัวนี้ได้เนาะออกเช้ากับต้นหนาวต้นหนาวตี 2นี่
นี่ก็ออกเช้าอีอันนั้น แกละเกียดก็ออก
ถือว่าออกง่ายเนาะค่ะบ่ได้ลุ้นน้ำมันยาก
คืนมันบ่นอน ลงมามันก็ลุกมาขี่ให้แม่เบิ่งแล้วก็มาเหี่ยวแล้วก็มีน้ำเลย
เกียบแม่นไปตัดหญ้ากลับมาแล้วจังเห็น
บัดนี้อันมื้อเช้าแม่ก็ลุกมาแย่ง
เอาน้ำตาลมากับนั่นให้คู่มัน
น้ำ เอาน้ำกับเกลือ เอาให้มันกินโลด มงคลยามเช้าเนาะค่ะ ต้อนรับยามเช้า ถือว่าบ่ได้ลุ้นดนตัวนี้ แม่ใหม่พร้อมนะคะ ถือว่าดี ปกตินี่ลุ้นแล้วลุ้นอีก เห็นขาโผล่แป๊บเดียวบ่ถึงชั่วโมงเนาะค่ะ มันก็คลอด เทิงเฮาก็ได้ซอยคลอดโตใหญ่พร้อมเนาะค่ะ กะธรรมดาได้ซอยคลอด เฮาก็ต้องเบิ่งลักษณะงัวแต่ละโตพร้อมเนาะค่ะ ถือว่าดีใจเนาะค่ะ ออกง่าย งัวแม่สาวเนาะค่ะ ลูกแรก พ่อพันธุ์ KF68 แดงดีเนาะค่ะพี่น้อง ฮะ บุญโฮม <laughs> ลูกชายหล่าเนาะค่ะ ต้อนรับลูกชายหล่าเข้าสู่คอกไร่กาญจนา&ฟาร์มฮักเนาะค่ะ ฮู้คัก แม่น้ำอ้อยนี่ฮู้คัก ฮู้แต่น้อยเนาะค่ะพี่น้อง ฮู้แต่น้อยจนออกลูกก็ยังฮู้คือเก่า ถือว่าเชื่องดีเนาะค่ะ ฮู้ดี เฮาเข้าใกล้เข้าหยังได้เบิดเนาะค่ะ ฮะ <laughs> แม่ว่าความเชื่อนะคะ เอากล้วยสุกให้กินซุมื้อมันเลยออกง่าย ล่อมันไว้ ยังอีกตัวหนึ่งนะคะ รุ่นก็คือแม่กฐิน แม่กฐินกับ KF68 คือกัน จิม จิมมีน้องแล้วนะ เห็นน้องบ่ มีหมู่แล้วเด้ ตัวหนาว ถ้ากินน้องบัดนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> งัวออกแล้ว ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ มงคลยามเช้าก่อนไปทำงาน จ้า แม่เอาน้ำอยู่นี่ สมกับการรอคอยนะคะพี่น้อง สีแดงดี แดงดี สีไม่ตก พ่อพันธุ์ KF68 ฮะ เลียเอาลูกอีหล่า เลียเอาลูก เลียเอาขาทางหลัง เออ เลียให้มันแข็งไปกินจู้กินนม แม่ อันนี้มันสั่นบ่นี่ อีกาลเกตแม่ กาลเกต เนี่ย เออ มันเอาเขาเตาะกันตอกตอกตอก อันนี้ก็สมาชิกใหม่เนาะค่ะ ทางนี้ก็สิอยู่คอกไผคอกมัน รอคลอดปีนี้อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ แม่กฐินโตขาวๆ พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง รอลุ้นเหมือนกัน ชื่อบุญโฮมติ น้องบุญโฮม ถามว่าคล้องกันกับแม่บ่ บ่ บ่ได้คล้องกันกับแม่เลย โอ้ โอ้ เก่งแท้ว่าบักน้อยๆ แหม เสียกไหม เอาอันเฟี้ยงห้องดากมันอีกนั่นแหละ
หำเฮ็ดออดๆ อยู่
<laughs> จักแม่นหำเว้ย แต่ว่าคืออันงัวยายมุกกันเด้อ
จะบั้นนะมึง
เซ็ดซอยมันตัว ออกใส่หน้าหนาว ผ้าก็มื่นตวยรวยตวยรวยอยู่
กรีดยาง
น้องบุญโฮม ตะวันบอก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 อยู่ลูกข่อย นี่เบิดแล้วแม่
แซ่บเลย
ไปเอามาอีก มันประสดเลยเด้อนั่น เสียน้ำหลาย บ่ มันเสียน้ำหลาย
หวาน เอามาเลีย นั่นมาเลียลูก
กินแล้วเหี่ยวออกน่องออกบัดนี้
มันออกไว้อยู่แล้ว มันกินน้ำได้ น้ำได้อยู่
เอายอดอ้อยมาให้มันกินพร้อม
เอาอยู่ คุณบ่อึด ตัดไป
นี่ปัวปูเลียปูเลียออก
อันนี้พวกน้องมัน พวกน้อง มันโตอันลูกออกแล้วนะ
เอา อีหยังก็เอาอันน้องออกก่อน อันไปทำเฮ็ดงานเด้อ จั่งสิได้กินน้ำเด้ เห็นไปอีหยังก็ ไปเฮ็ดคิ้วเสริมโหงวเฮ้งมาใหม่ งัวก็ออกลูกง่าย วันนี้เฮาก็ได้เฮ็ดคลอดน้องน้ำอ้อยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับเช้านี้เนาะค่ะ แนนก็พาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำอ้อยคลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้หรือว่าการวิถีชีวิตของผู้สาวเลี้ยงงัวเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แนนนำแน่เด้อค่ะ แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ